สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้มีคำถามมาอีกแล้วค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนนะคะ ถามมาว่า ผมเป็นกรดไหลย้อน จะทานแต่ธรณีสันฑะฆาตตัวเดียวไม่ได้หรือ ทำไมจะต้องทานยาตัวอื่นๆเพื่อที่จะแก้ปัญหากรดไหลย้อนด้วย คืออย่างนี้ค่ะ ในกรณีของการที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยนะคะ อดีตเนี่ย เราจะเข้าใจว่าการเป็นกรดไหลย้อนก็คือการที่อาหารไม่ย่อย ในอดีตมันเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ แค่อาหารไม่ย่อย แต่ปัจจุบันนี้ด้วยที่ว่าอาหารที่เราทานกันอยู่ ส่วนใหญ่จะทำออกมาในเชิงอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นค่ะมันก็จะมีการใส่สารกันบูด มีสารปรุงแต่ง มีสารปลอมปน มีสารเร่งเนื้อแดง เยอะแยะมากเลย มันทำให้เราซึ่งเป็นผู้บริโภคเนี่ยค่ะ เมื่อบริโภคอาหารต่างๆเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยค่ะ เวลามันเกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะมีอาการที่เรียกกันว่า ซับซ้อนมากขึ้น มันจะไม่ใช่เพียงแค่อาหารไม่ย่อย แล้วก็จะกินกันแต่ยาขมิ้นชัน หลายคนนะคะ บอกว่าเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็ทานขมิ้นชัน ทานเช้าทานกลางวันทานเย็นทานมานานเป็นสามเดือนแล้ว ซึ่งอันนี้บอกเลยนะคะว่าขมิ้นชันเนี่ยค่ะ เป็นสมุนไพรเดียว ซึ่งถ้าทานมากเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพนัก ดังนั้นค่ะดิฉันเรียนค่ะว่าการที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ มันก็จะมีปัญหาอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบย่อย การดูดซึมสารอาหาร นะคะ ปัญหาตับที่ซ่านพิษ เนื่องมาจากมีของเสียตกค้างในร่างกายมานาน เรื่องของธาตุที่เรียกกันว่าธาตุไฟที่มันหย่อน เพราะการที่ธาตุไฟหย่อนเนี่ยค่ะ มันก็จะมีผลกระทบทำให้ระบบย่อยเนี่ยไม่ดี เหลือเป็นสารเสียตกค้างเยอะ มีอุจจาระที่ตกค้างในร่างกายเยอะ มันก็จะไปส่งผลกระทบกับปัญหาเรื่องของตับ ทำให้ตับทำงานหนักยิ่งขึ้น ทีนี้การที่เรามีปัญหากรดไหลย้อนแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะแก้แต่ระบบขับถ่ายอย่างเดียวได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ดีไหม ตอบคือว่าไม่ดี เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าเวลาที่เรามีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ มันกระทบกับอวัยวะภายใน หรือเรียกกันว่าเกิดอีกห้าอาการห้าโรคมาพร้อมๆกัน หนึ่งก็คือเถาดาน แล้วก็ระบบขับถ่ายที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม คำว่าผิดเพี้ยนมันคืออะไร ถ้าจะพูดกันนะคะ ก็คือกรณีที่มีปัญหาระบบขับถ่ายนะคะ ปกติที่เราเคยถ่ายได้เป็นประจำเนี่ย ตอนนี้มันจะผิดเพี้ยนไปจากเดิม มันก็คือหนึ่งคือเคลื่อนเวลาไปจากเดิม คือไม่ถ่ายเวลาเดิมละ เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นอันนี้แล้วแต่เขาเลย ประการที่สองคือเขาจะลดปริมาณลง พอเขาจะลดปริมาณลงเนี่ยค่ะแรกๆก็ค่อยๆลดลงลดลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งถึงหายไปเลย บางคนหายไปหนึ่งวันสามวันห้าวันเจ็ดวัน อันนี้แหละค่ะคือปัญหาว่าเมื่อไม่ขับถ่าย สิ่งที่จะเกิดขึ้นในร่างกายก็คือเกิดอาการสร้างพิษภายในร่างกาย มันก็เลยทำให้มีปัญหาจุกแน่นแล้วก็มีลมมีแก๊สเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะก็ส่งผลกระทบกับตับเพราะว่าตับเนี่ยค่ะเขา จะต้องมาทำหน้าที่ในร่างกายเนี่ยปกติก็คือประมาณสี่ร้อยกว่ารายการ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับตับเนี่ยค่ะอวัยวะภายในเนี่ยค่ะเขาก็จะปรวนแปร เรียกว่าซัดเซพเนจรแหละว่าอย่างนั้นเถอะนะคะก็ทำให้มีอาการต่างๆเกิดขึ้น แต่สามอย่างที่เราเห็นได้ชัดๆนะคะเมื่อเป็นกรดไหลย้อนแล้วมีผลกระทบกับตับก็คือตับจะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการสลายสารพิษในร่างกายพอตับไม่ได้สลายสารพิษค่ะก็จะมีปัญหาผิวนะคะผิวพรรณไม่สดใส อาจจะมีตาเหลืองผิวเหลืองผมร่วงผมแห้งผมกรอบ อันนั้นเป็นไปได้ หรือตับมีหน้าที่ในการสร้างพลังงานสำรองพอตับเขาป่วยเขาไม่สร้างพลังงานสำรองเราก็จะเหนื่อยเราก็จะเพลีย ตับมีหน้าที่ดูแลเส้นเอ็นข้อต่อทุกทุกข้อนะคะในร่างกายเนี่ยตับเขามีหน้าที่ดูแลแต่พอตับเขาป่วยเหมือนกันเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มาดูแลส่วนนี้เนี่ย เราก็จะมีปัญหารั้งตึงนะคะก็จะมีอาการเจ็บที่เอวด้านหลังสะบักคอบ่าไหล่ขึ้นศีรษะชาลงขาล้าวลงแขนบางคนเป็นไมเกรนเลยนะคะถ้าถ้าเผื่ออย่างนั้นนอกจากนั้นเขายังจะต้องดูในเรื่องของธาตุในเรือนกายคือธาตุไฟ ที่มันหย่อนพอธาตุไฟหย่อนย่อยอาหารได้ไม่ดีสารเสียตกค้างก็จะมีปัญหากลับมาที่ตับอีกแหละก็คือมีของเสียตกค้างเยอะถ่ายไม่ได้ ทีนี้นอกจากในเรื่องของปัญหาระบบขับถ่ายนะคะที่เห็นกันชัดๆก็คือ ไม่ถ่ายเวลาเดิมลดปริมาณลงนอกจากนั้นยังมีอาการที่เรียกว่า อุจจาระเหนียวพอเวลาเหนียวเนี่ยค่ะเวลาถ่ายเนี่ยมันจะถ่ายออกไม่หมดมันก็จะติดค้างอยู่ที่ผนังลำไส้ใหญ่นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีปัญหาว่า มันจะไม่มีลมเบ่ง เออลมเบ่งคืออะไรหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะเป็นคำโบราณต้องบอกว่า ภาษาไทยนะคะมันจะมีคำที่เรียกที่เฉพาะเจาะจงเลยโบราณเขาเรียกว่าไม่มีลมเบ่ง ปกติในลำไส้ของมนุษย์เราเนี่ยค่ะจะมีลมชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการที่จะผลักของเสียออกนอกร่างกายเราเรียกว่าลมเบ่งเนาะลมเบ่งตัวนี้ค่ะมันเป็นลมในไส้นะคะที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ทีนี้พอเรามีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะลมตรงนี้มันไม่มาที่ปลายทวารอย่างเคยแต่มันกลับจะค้างอยู่ในช่องท้องก็ทำให้ ลมที่จะมาทำหน้าที่ในการขับเสียออกเนี่ยมันไม่มี จากคำถามที่บอกว่ากินธรณีสันฑะฆาตอย่างเดียวได้ไหมได้แต่มันไม่ดีเพราะอะไรเพราะอาการเวลาที่มันเกิดอาการสำหรับกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะมันเกิดมาทีเดียวเนี่ยห้าอาการหกอาการเสียด้วยซ้ำไปสำหรับบางคนคือจะมีผลกระทบกับระบบประสาทนะคะคือนอนไม่หลับตาจะแข็งอันนั้นก็อีกเรื่องนึง แต่ทีนี้บางคนเนี่ยค่ะที่มีกันอยู่อาการเสร็จแล้วเราใช้เพียงแค่ยาธรณีสันฑะฆาตตัวเดียวเพื่อที่จะลุของเสียเนี่ย เขาก็จะทำงานได้ หลังจากที่เขาทำงานไปสักระยะหนึ่งค่ะ ปัญหาที่ตามมาก็คือปัญหากรดไหลย้อนมันไม่หาย เมื่อมันไม่หายมันจะทำให้อุจจาระเนี่ยเหนียวแล้วก็ขับถ่ายออกไม่ได้ มันก็จะกลับไปสู่นะคะวังวนแบบเดิมๆเขาเรียกว่าวนลูปกลับมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาอีกแบบนี้ เพราะฉะนั้นการแก้ที่ถูกต้องค่ะ ก็จะต้องแก้ไปพร้อมๆกัน นะคะ ทีเดียวครบเลยก็จะดีกว่า แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่พร้อมนะคะ แล้วก็พร้อมเพียงแค่บางส่วน บางช่วงคืออาจจะกินเป็นตัวๆนะคะ แก้ปัญหาเป็นอย่างๆไป อันนั้นได้เหมือนกันแต่ไม่ดี แล้วก็โอกาสที่จะหายเนี่ยมันก็อาจจะช้า แล้วก็ใช้เวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่าย แล้วก็จะต้องทรมานมากขึ้น ถ้าสะดวกนะคะ ดิฉันแนะนำว่าให้โทรศัพท์มาปรึกษาค่ะนะคะ ดิฉันมีคำแนะนำดีๆ ให้เพื่อที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี แต่ที่สำคัญค่ะนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเป็นโรคที่รักษาหาย ดังนั้นการที่บางครั้งที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอวิกฤตของชีวิตเป็นกรดไหลย้อนมากันเป็น ห้า ปี สิบ ปีแล้วไม่หาย บอกกินยามาหมดครบทุกขนาดแล้ว อาจจะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าลำพังแต่ยาเป็นเพียงแค่ตัวที่จะเข้าไปปรับธาตุของคุณที่มันเสียสมดุลแล้ว ให้มันกลับเข้าที่เข้าทาง แต่ปัจจัยสำคัญค่ะ มันอยู่ที่อาหาร และการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่หลับนอน ไม่กินล่วงผิดเวลา ไม่นอนล่วงผิดเวลา แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียด ไม่กินอาหารแสลง ถ้าคุณทำปัจจัยต่างๆได้ดีนะคะ ขอให้ได้วางใจ และคิดได้เลยว่าโรคนี้เป็นได้ก็หายได้ เป็นแต่เพียงว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะยังทำปัจจัยไม่ครบ ทำปัจจัยไม่ถึง มันก็เลยอาการมันก็เลยยังจะวนมาวนไปแบบนี้ สำหรับปัญหากรดไหลย้อนแก้ได้ค่ะ ถ้าสนใจที่จะแก้ไข แอดไลน์ค่ะ แล้วก็ปรึกษาเข้ามา ดิฉันมีคำตอบแล้วก็มีคำแนะนำดีๆ อย่าเพิ่งไปซื้อก่อนที่จะตัดสินใจปรึกษาก่อนนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณอาจจะเสียใจ แล้วพบกันกับคลิปสุขภาพครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ